ก็กูวิ่งมา ใช่ใช่ใช่ไอเบอร์444ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนตายแล้วใช่ปะ เออ ใช่ผมโดนมาตั้งแต่ในหมู่บ้านมันทั้งที่มันไม่เห็นอะแม่งยิงเลาะมาเรื่อยจนมาตายกลางลานนั่นแกเนี่ยไอเบอร์444ใช่ใช่เขาเปิดไมค์ออกมาน่าจะโดนเหมือนกันใช่ไหม นี่ไงก็ มันยิงทะลุต้นไม้ยุย่าไปอยู่เนี่ย เดี๋ยวกดรายงานโปรเลยเดี๋ยวดูอยู่เนี่ย ไม่ใช่ไง กูก็บันทึก อันนี้มันยิงไม่อันนี้มันยิงธรรมดาแต่เมื่อกี้ชัดเจน โปรแน่นอนโปรเบอร์444เนี่ยเพราะว่า ผมนอนกันอยู่หลังหินมันยิงทะลุมาได้ ไม่เขมร ใช่ เออตรงพม่าไม่เขมร ไอ้เสื้อ ดูก็เขา
ดูผมดูอยู่ผมดูอยู่เนี่ยผมดูอยู่เนี่ย
ไม่เอาเขาน่าจะโดนเหมือนกับเราแหละ
ไอ้ 444นี่ โดนผมโดน
ดูเลยเนี่ยมันเล็งกันปะ
โดนมันยิงอยู่ แต่มันก็ฆ่าไป
เพราะมันยิง มันยิงแปลกๆในหมู่บ้าน
เกินไป
เดี๋ยวเร่ง ยิงละ ยิงแล้วแหละถ้านอนเนี่ย
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันน่าจะเห็นมาเห็นเปล่า อ่ะมันเห็นแล้วนะไงมันเห็นแล้วไงมันเห็นแล้วเราเห็นอยู่มันวิ่งขึ้นไปแล้วอ่ะ
เออก็ ยังมันไม่ขึ้นคิวฟีดดิ
ให้นะรายงานเลยนะ
กดรายงานก่อนก็ได้ เออกดเลย เดี๋ยวไปรายงานซ้ำเรียกว่าจะหลุดไหมเพราะว่าถ้าเพื่อนรายงานคนหนึ่งมันจะหลุด
งานเลยนะ
รายงานเลยรายงานเลยโปรครับโปรแกรม ให้จบเลยครับ ถ้ามันยืนนิ่งอ่ะแสดงว่าโดนรายงานหลุด เนี่ย
อ่ะเนี่ยผมรายงานไปแล้ว ผมรายงานไปแล้ว
ยังไม่ใช่
มันไม่เห็นนะเดี๋ยวดิมันเห็นแล้วนะมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไม่หลุด
อืม
ต้องรายงานอีกรายงาน ใช่
โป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 
โอ้ โห
โปแน่นอนโปแน่นอน
โปรทั้งทีมด้วยอยู่แล้ว100% นี่แหละแฮกด่านนี้ก็ถึงไม่อยากมาเล่นเว้ยครับโปรแม่งเยอะ
โอ้เราอยู่ผมอยู่บูทแคมป์นะผมอยู่ใต้บันไดอ่ะมันยังยิงทะลุมาเลย
ใช่ผมโดนอยู่ในบ้านกันเพื่อนผมอยู่ชั้น3 ตากันอยู่หรืออะไรทุกอย่างรู้ยิงเพื่อนผมล้มเพื่อนผมก็งง
ရမြင် လား ရမြင်လား အဲ့ကောင်ရှိလားရှိလား
เขาไม่เห็นพูดอยู่เลยแฮกมันพูดอยู่
ရမြင်
มันพูดแล้วเว้ย ก็ล้าเหี้ย กูดูไอ้นี่อยู่เนี่ย
Awesome. ผมดูไอ้เบอร์สองอยู่ผมดูเบอร์สองอยู่ ดูเบอร์สองอยู่
โกงการเล่น
နားမှာတကောင်နားမှာတကောင်ပါလို့
ทะล
နားမှာတကောင် ပါ
ุกำแพง
တော့ကြည့်တာလို့
นี่ ไหลเขมร ไหลมึง
တော့ကြည့်တာလို့
กาไหลมึง
တော့ကြည့်တာ
โป รายงานแม่งไม่หลุดเลยนะไอ้สัตว์ รายงานซ้ำแม่งไปเรื่อยๆมองทะลุ อัตโนมัติกำแพง รายงาน3ตัวเลยแหละ นำประตูตะประตูคุยแหละไอ้สัตว์ไอ้ขี้โกง ล้มอีกแล้ว นอนยิงเลยจ้า ใส่อยู่โอ้สมมุติก็ไม่พ้นมาหรอกเฮียโปขนาดนี้ ใช่ อู้ยังไม่ แล้วมันยิงมาเลี้ยวตามด้วยมึงเห็นปะ เนี่ยดูดิ แต่มันเหมือนมันเล่นฉลาดแฮกมันเหมือนมันเล่นปิดโปรเปิดโปรอ่ะมันไม่เปิดตลอดเว้ย เนี่ยเหมือนจังหวะเนี้ยมันปิด ท้ายๆเกม โอ้ ทุเรศมากไอ้สัส ตลก กูก็บันทึกว่า